คุณผู้ชมคะมีรายงานเข้ามาว่าเมื่อช่วงหัวค่ำที่ผ่านมาจนถึงขณะนี้มีการรวมตัวของกลุ่มผู้ชุมนุมกลุ่มหนึ่งที่สถานีตำรวจภูธรคลองหลวงหลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ควบคุมตัวนายภานุพงศ์จาดนอกหรือนายไม้จากจังหวัดระยองไปที่สถานีตำรวจภูธรคลองหลวงนะคะโดยนายภานุพงศ์เขียนจดหมายถึงผู้ชุมนุมว่ากำลังถูกสอบปากคำและปกติดีค่ะ นายภริชชิวารักษ์หรือเพนกวิน และนางสาวปนัสยาสิทธิจิระวัฒนกุล แกนนำกลุ่มคณะประชาชนปลดแอกและกลุ่มผู้สนับสนุนทางการเมืองปักหลักสลับกันขึ้นพูดถึงการทำงานของรัฐบาล และฉายภาพสไลด์เหตุการณ์ชุมนุมในอดีตที่บริเวณหน้าสถานีตำรวจภูธรคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี พร้อมกับไปให้กำลังใจภายหลังจากที่ทราบว่านายภานุพงศ์จาดนอกหรือไม้ หนึ่งในแกนนำคณะประชาชนปลดแอกถูกควบคุมตัวไปดำเนินคดีรับทราบข้อหาตามหมายจับ ในความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบหก ที่สถานีตำรวจภูธรคลองหลวงจากกรณีเข้าร่วมกิจกรรมทางการเมืองร่วมปราศัยธรรมศาสตร์จะไม่ทนที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตเมื่อวันที่ สิบ สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ ในกิจกรรมกลุ่มผู้ชุมนุมได้พับกระดาษเป็นรูปจรวดจากนั้นร่อนเข้าไปในสภ.คลองหลวงมีข้อความระบุเกี่ยวกับข้อเสนอ สิบ ข้อ อ้างถึงข้อเรียกร้องตามหลักการในระบอบประชาธิปไตย ขณะที่การดูแลความปลอดภัยตำรวจประมาณ สองร้อย นาย จากภูธรจังหวัดปทุมธานีและจังหวัดนนทบุรีตรึงกำลังเพื่อป้องกันความปลอดภัย โดยได้นำแผงเหล็กไปกั้นรอบบริเวณสถานีตำรวจไม่ให้กลุ่มผู้ชุมนุมเข้าไปบริเวณด้านในเพื่อไม่ให้เกิดความวุ่นวาย ขณะที่ช่วงเวลาประมาณสี่ทุ่มที่ผ่านมากลุ่มผู้ชุมนุมเผชิญหน้ากับตำรวจทำให้เกิดเหตุชุลมุนเพราะว่าผู้ชุมนุมต้องการเข้าไปสอบถามและพบนายภานุพงศ์ ล่าสุดนายภานุพงศ์เขียนจดหมายถึงกลุ่มผู้ชุมนุมโดยส่วนหนึ่งของข้อความระบุว่าพรุ่งนี้ตำรวจจะคุมตัวไปฝากขังที่ศาลธัญบุรีและขณะนี้กำลังถูกสอบปากคำอย่างปกติขอให้กลุ่มผู้ชุมนุมสบายใจค่ะ